อาสนัฉลมือเไปล่สเอางาามาฉลามือเลยปฏิพิคิพิคิชาแนลพลวัยปาทอโปเชอร์เพสการเชอร์ชะตาจากเลยอยู่สิอฮะเอ่มียาทออ่าฉลามือเดทองตะวันดีฉลมืออมนยปาติยาบาลน้อที่หสย่นาอ่ลที่ของเดาทองกนอนมึงตาขัดเลิกกูทำไรพูดตะวัง co email pyeong ho jai bu nang titi a email phlo ho jai bu tu na su su ai sai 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 a ka yu ba chang de a phlo screen alert tha phlo sakai che re no long bai long bo ya nai chala mun ae you know o a ba chang pe phlo screen alert tha a phlo screen che de ma phlo thong tu no o ma ong cha ba ta chala mun a phlo screen che no ning tae li ye phlo chala mun ho อ่ามียาทอลเพลโนแลนอ่าไปยังกูจะกลายพีซียูทำมากู้าษาเล็บเพลวเจอเจอใจบูหามาบากูไปดีเลยชะละมือสัลายไปยังเพลพีซีใจบดูเขาอกูแทนเล็บเพลวใจบดูหาาบากูแทนแล้วคลีคลาออ่ลีลสาสาอามาิกาโตพีซีนอเล็บเพลใจบูคลีคลายองไรชะลามึอแน่ใช่ใช่อันนั้นนเองดอ ไปยอนสักใครเลขกคังสักใครพรอยู่ามากูบาลาดพลยหรพลยท่าดีเพลยสักใคเจะเจอใจบูหามาบาคูไปธีเลชลามงไปย้อนสักใครเล็กขังสักใคลหรืเพราะอยู่ที่อกูไทยล้วเพลย์ว่ใจบูหามาบาคูเตลข้อมเตคลข้องส่ใสายช่เอามือี่นองดูไปย้อนสักไครเล็กขังอยู่เฮากูเล็บเพลวาใจบูหามาบากูเติาข้อมยันในชลามูแน่สายสาย่ อ่านหนังสอโน้ตอ่าไปย้อนสครายราบยาอยู่อมากูบาตาดิบเราหลุดๆท่าเราสคลายเจือใจบูทำมาบากูพิติเลชลามงยอะสคลายราบยาเราหลุดอยู่คือกูแทนแล้วเราเก้ใจบูดูทำมาบากูแทนดิ้ส้ถอเกยใสสีถอเกยใสใช่เมื่อไป็น้ตทราบยาเนาเล็บเราเข้าใจบูตีถอเกยในชลามื่อ่ใช่ใช่ใช่ អាអណៃលីចកឆៃប្រណោដោអបញ្ញចក្លាសាប់យ៉ាមម៉ោយូហមកូបាឡិផ្លោចើចៃបូឌូហមបាកូពីទីលេចលាមើសាប់យ៉ាមម៉ោចក្លាពីយ៉ាងចក្លាលេផ្លោយូហីអីគូថានលពទៅចើចកហានចៃបូឌូហមបាកូទីតិថគីងម៉ោតិថគីងម៉ោសៃ ใช่เมืไม่นอนดทราบยามออยู่เฮกูบาดาลิเลหัวใจบุอาทำมาบากูดีติถ่อกมมลอยยาในชลามือเนี่ยใช่ใช่อามืไม่นอนดอานเย่ไปยอนสะแายทาวระสะกยเพอยู่ทำมาบาดาีเพลลูเพลทาเพลสะขยเจอเจอใจบุทำมาบากูดีเลยชลามือ จะคลายเทาเราจะคลายแล้วพออยู่ที่เอีกูททนได้เราจะเจอจะคลายใจหรือหามบากูดีโกเคิร์กเคิร์ส่ใส่ใส่เอาไม่ไปนอนูอ่าทาวราอยู่เฮ้กูบาดาริพเราคนนู้หามบากูดีโกเคิร์เราอย่าในชะลามื่อไงใช่สา่สายไออยู่เนาะอาจจชะลามือจะคลายเย็บเราป้ายอย่าในชะลามือไงเอ่องจะคลายเย็บเราเพื่อนเนาะหามไทยชาวไอเอาไว้นอนรอชะลาเมือ อันไหนเล็บพี่สีนอเล็บเพลาเข้าไปตีแล้วช่มั้งลีคลาสา่พี่สีขีดลาในชลามืองแน่อันไหนนเล็ขาหนอนเล็บเพลเข้าไปตีแล้วใช่รึมั้งตูข้อเล็บขาตข้อสา่อันไหเตอราบยานอนเล็บเพลาเข้าไปตีแล้วใช่รึมั้งตีทอกี่ทราบยาทอกี អណៃលីសាប់ជាមុំនលផ្លូវបិទលែកចាឡាមុនបីថោកីម៉ោសាប់ជាមុំបីថោកីម៉ោចាអណៃយេខាវរៈគោខើសអខាវរៈគោខើហើយអាយូណូអាចណៃយេផ្លូវបាក់ហើយថ្ងៃនេះសឡាមុនណា អរលងខៃថាអលឺគំនៅផងគូណែច្រឡមឹងមលឆောင်းផងបាតាចខ្លែច្រឡមឹងមមឡបាតាផ្លូវស៊ីគំនៅដែរចខ្លែអូសឆ្រឡមឹងធម្មនលឡបិបិជាជាណាផងគូទាំងលងថាបិចខ្លែក្រេបទៅលផាយូពីភីអាយពីយ៉ាបាឡាគូវ៉ាពីយ៉ាសាសាសាអាច្រឡមឹងដកពីអកែយ៉ាកាប់យូអាចកចដបាច្រឡមឹងទូទូស៊ីលិសលហ